สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบและยานยนต์ทางทหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ถูกยกให้เป็นตำนานแห่งยุคสงครามเย็น มันคือ F สี่ Phantom หรือที่รู้จักกันในชื่ออย่างเป็นทางการว่า McDonnell Douglas F สี่ Phantom ไอ ไอ เครื่องบินที่ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา และได้รับการใช้งานอย่างกว้างขวางจากหลายประเทศทั่วโลก F สี่ Phantom นั้นเริ่มต้นการพัฒนาในช่วงปลายยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส และถูกนำเข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะขยายการใช้งานไปยังกองทัพอากาศสหรัฐ และกลายเป็นกำลังหลักที่มีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะสงครามเวียดนามที่ F สี่ Phantom ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งความเร็วและความอเนกประสงค์จนถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกในเวลานั้น รูปลักษณ์ของ F สี่ Phantom โดดเด่นด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่ปีกกว้างและหางที่มีเอกลักษณ์มันเป็นเครื่องบินขับไล่แบบสองที่นั่งที่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ทั้งการโจมตีทางอากาศการทิ้งระเบิดและการสกัดกั้นเครื่องบินฝ่ายศัตรู ความสามารถที่หลากหลายเช่นนี้ทำให้ F สี่ Phantom เป็นที่ต้องการของหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมนี ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ตุรกีและอีกมากมาย หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ F สี่ Phantom เป็นที่ยอมรับคือสมรรถนะทางการบิน เครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดสอง หรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียง พร้อมกับพิสัยการบินที่ไกลกว่า สองพันสามร้อย กิโลเมตร อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ็ม เจ็ด สปาโร่ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ และขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม รวมถึงระเบิดแรงสูงและระเบิดนำวิถีต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ F สี่ Phantom เป็นเครื่องบินที่น่ากลัวสำหรับฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าเทคโนโลยีของ F สี่ Phantom จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ อย่าง F สิบห้า F สิบหก และ F A สิบแปด แต่ F สี่ Phantom ก็ยังคงประจำการในหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน บางประเทศได้ทำการปรับปรุงและอัปเกรดระบบอาวุธและเรดาร์เพื่อยืดอายุการใช้งานออกไปถือเป็นเครื่องบินที่มีอายุการประจำการยาวนานที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อพูดถึงเรื่องราคาสำหรับเครื่องบิน F สี่ Phantom ในยุคแรก ๆ ที่ถูกผลิตขึ้นนั้นมีราคาประมาณ สองจุดสี่ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำในช่วงทศวรรษ หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งหากเทียบค่าเงินตามอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบัน จะมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ และหากพูดถึงราคาตลาดในปัจจุบัน เครื่องบินที่ถูกปลดประจำการแล้วและถูกขายออกมาจะมีราคาที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องและการปรับปรุง โดยบางครั้งราคาสามารถอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ล้านดอลลาร์สำหรับเครื่องที่ยังสามารถบินได้ และหากเป็นเครื่องที่ใช้เพื่อจัดแสดงหรือนำไปเก็บสะสม ราคาก็อาจลดลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านดอลลาร์ แต่หากเป็นเครื่องที่มีการบูรณะและพร้อมใช้งาน ราคาก็อาจสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์ได้เลยทีเดียว หลายประเทศยังคงนำ F สี่ Phantom ไปใช้ในการฝึกนักบินและใช้เป็นเครื่องบินรบสำรอง เช่นอิหร่านที่ยังคงมี F สี่ Phantom ประจำการอยู่กว่า หกสิบ ลำ และตุรกีที่ยังคงใช้รุ่นปรับปรุงอย่าง F สี่ อี Terminator ที่ถูกติดตั้งระบบเรดาร์และอาวุธสมัยใหม่ ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังไม่หายไปจากท้องฟ้า สิ่งที่ทำให้ F สี่ Phantom มีคุณค่ามากกว่าตัวเลขราคาคือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มันไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียงให้กับอุตสาหกรรมการบินของสหรัฐ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและอำนาจทางทหาร เครื่องบินลำนี้ได้เข้าร่วมรบในหลายสงครามทั้งในเอเชีย ตะวันออกกลางและยุโรปถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่ยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ F สี่ Phantom ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับการออกแบบเครื่องบินรุ่นต่อมา และยังถูกนำไปใช้ในหลายด้านที่นอกเหนือจากการรบ เช่นการถ่ายทำภาพยนตร์การจัดแสดงทางอากาศ และยังถูกนำไปเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีในอดีต สำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องบินรบและสนใจสะสม F สี่ Phantom ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องที่มีมูลค่ามหาศาล ไม่ว่าจะเป็นในด้านความทรงจำทางประวัติศาสตร์หรือในแง่ขององค์การลงทุน เพราะราคาของมันยังคงมีความต้องการในตลาดสูง และยังเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ใครๆก็รู้จัก นี่คือเรื่องราวของ F สี่ Phantom เครื่องบินรบที่สร้างชื่อเสียงและเป็นตำนานของยุคสงครามเย็น ที่ไม่เพียงแต่มีสมรรถนะอันทรงพลัง แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานยนต์ทางทหาร อย่าลืมกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.